สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone นะ วันนี้ก็จะมาตามที่ขึ้นไว้เลยนะครับ ตรง title ของคลิปนะครับ ว่าจะมาตอบคำถามนะ เล็กน้อยนะครับ กับบอกเกี่ยวกับ keyword ใหม่ของชุดใหม่ hearthstone นะครับไททันนะครับ คำถามแรกเลยนะครับ ก็คือว่ามันจะออกชุดใหม่มาเมื่อไหร่ ออกวันที่ 1 สิงหานะครับ ชุดใหม่จะออกมานะครับ ส่วนอีกคำถามหนึ่งที่บอกว่าเจอ keyword หล่อหลอมใน arena มันคืออะไร มันก็คือ keyword อันใหม่ของชุดใหม่นี่แหละครับ แต่ใน arena จะมีให้เล่นก่อนนะ เดี๋ยวจะอธิบายไปพร้อมๆกันเลยนะครับ หล่อหลอมหรือถ้าเป็นภาษาฝรั่งก็จะเป็น reforge นั่นเองนะครับ ก็คือการแบบหล่อหลอมนั่นแหละ การเหมือนตีเสริมพลังอะไรประมาณนี้นะครับ หมดแล้วมั้งคำถามที่ค้างคานิดหน่อยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดู keyword ใหม่กันเลยดีกว่านะครับ ก็ keyword แรกนะครับคือไททันนั่นเองนะครับคือ keyword ใหม่นะ ก็อย่างการ์ดใบนี้เลยนะครับร่าย10ได้57นะฮะไททันนะครับ หลังจากที่ใช้ความสามารถแล้วจะเสก55 ที่มียั่วยุออกมาสำหรับตัวนี้นะครับ Iona the Life Brider นะครับ เมื่อลงมานะครับจะเป็นตามภาพนี้เลยนะครับ มีจุด 3 จุดข้างล่าง ก็คือมันสามารถใช้พลังของ อีตัวนี้ได้นะครับ 3 ครั้งนะ ซึ่งไอตัวที่ลงมาเนี่ยจะเป็น minion นะครับ แล้วก็ minion ตัวนี้จะไม่สามารถตีได้นะครับ จนกว่าไอ้3จุดข้างล่างเนี่ยเราใช้ครบแล้ว มันก็จะกลายเป็น minion ธรรมดาตีได้ แต่ยังรับ damage ได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันตายก่อน 3 จุดนี้ใช้ครบแล้วก็คือใช้ไม่ได้แล้วเท่านั้น ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ครับคือความสามารถของตัวนี้นะ มีอะไรบ้างให้เลือกนะครับ ก็เลือกเลยอันแรกจั่วการ์ดจนกว่ามือจะเต็ม หรือว่ารักษาฮีโร่ของเราจนเต็ม หรือว่าจะ refresh mana ของเราให้กลับมาใช้ใหม่ได้ แล้วก็ความสามารถของมันนะครับ จะใช้ได้ turn ละ1ครั้ง และใช้ได้ครั้งเดียวนะครับเห็นไหมสีฟ้านั้นหายไปแล้วนะครับ ในรูปนะ ตรงนี้นะครับเนี่ยสีฟ้ามันหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็หมดแล้วใช้ได้แค่นี้นะครับ นะครับ เมื่อใช้หมดแล้วนะครับ จะสามารถตีได้ ต่อไป keyword หล่อหลอมหรือว่า Forge นั่นเองนะครับ จะเห็นข้างล่างนี่เลยนะครับ ว่า Forge ปุ๊บจะ gain บวก3บวก2กลายเป็น6 5 นะครับ Forge คือตรงนี้ ซึ่งไอ้ Forge เนี่ยจะใช้2 mana ในการ Forge ในการหล่อหลอม นี่เห็นไหมครับพอลากการ์ด ไปตรง deck ของเราตรงนี้นะมันก็จะมีค้อนสีส้มเนี่ยมาทุบตั้มแล้ว mana จะหายไป2เม็ด ใช้2 mana ในการหล่อหลอมนะครับ เสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็น6-5นี่ แล้วก็ถ้าอยากจะดูการ์ดทั้งหมดมีอะไรบ้างก็ไปดูกันในเว็บเอาเองนะครับเพราะว่ามันก็แปลไทยให้แล้วด้วยเรียบร้อยไปดูกันเองง่ายๆนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าใบไหนเก่งไม่เก่ง ก็จะเอาชัวร์นะครับรอ meta มาก่อนนะค่อย craft อะไรประมาณนี้น่าจะชัวร์กว่านะครับแต่ถ้าใจร้อนอยากเล่นก็ craft กันเลยก็ได้แล้วแต่นะวันนี้แค่นี้นะครับสั้นๆนะครับเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ